สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ code kidbright กันอันดับแรกนะคะ เราจะเอาสิ่งที่เรียกว่า set นะคะ set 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 อันนี้นะคะ เอามาใส่อย่างนี้เลยเมาส์เราอาจจะแปลกๆนิดหน่อย อย่างนี้นะคะ ใส่เซตแล้ว เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ ตอนแรกมันจะเป็น name อย่างนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นเซ็กอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็ rename เอาเลย แต่ตอนนี้เรามีแล้ว ฉะนั้นเราก็ใส่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะไปเอาจากหมวด math มาใส่เป็นเลขศูนย์อย่างนี้ เมาส์ปืดมากแล้วเราก็จะมา basic มาเอา LED 18 x 2 ชานะคะ นี่เอามาต่อกันได้เลย แล้วเราก็จะหยิบ forever มาจากตรง basic เหมือนเดิมค่ะ หยิบมา โอ้ย หยิบมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอา if do if do จะอยู่ในช่อง login นะคะ เอามาใส่อย่างนี้เลย แล้วก็จะมีเอาสวิตช์มาอีกอันหนึ่งเป็นสวิตช์หนึ่งใช่ค่ะ เป็นสวิตช์หนึ่ง press ใส่มาตรง if นะคะ ใส่ให้ตรงกับ if แล้วก็ตรงช่อง do เราจะใส่เป็นตรงช่อง do เราใส่เป็นอันไหนนะโอเค มันไม่มีนะคะ เราก็เลยจะไม่ได้ใส่ให้ดู เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้นะคะ LED เราจะมาหา LED กันนะคะ ตรงนี้ค่ะผมแต่สองชาเอามาใส่ตรง do เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาเป็นตรง เซ็กโอ้ขอโทษค่ะ ตอนนี้จะกลับมาที่ math แล้วก็ใส่ set x จะเป็นเซ็กอย่างนี้ แล้วก็เราจะลืมนะคะ ลืมขอโทษค่ะ ตอนนี้จะใส่เป็นเซ็กเอาเซ็กมาใส่ตรง LED 16เอ้ยโอเคค่ะ แล้วก็
เมื่อกี้คือเราแบบนับไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมาดูว่าต่อไปเนี่ยเป็นการนับถอยหลัง โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยถ้าอธิบายไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยนะ
ชี้รถนะ
เปลี่ยนเป็นสวิตช์สองนะไม่ต้องค่ะ เราก็จะมาใส่
มันไม่มีมันไม่มีไม่มันมีที่อะไรมีดีค่ะสีเขียวโอ้ย
เปลี่ยนเป็น
แต่ไอ้โค้ดสีชมพูมันไม่มี
อันนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ตรง math เป็นอันแผ่นเรามาขยับนะคะ ก็เลย อาจจะไม่อันไหนอันไหนอันนี้เมื่อกี้บอกมี
โอ้ยมันมันผิด
แผ่นเรามาแบบว่าได้โปรดบริจาคไปซื้อใส่ตัวนี้นะคะ ใส่ปุ๊บเข้ามาในตรงนี้แล้วก็เลือกเป็นเท่าเลือกเป็นเท่ากับไม่ใช่ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะเพราะว่าคืออันนั้นว่าอะไร
มันใช่เอ็กซ์หรอวะ
เปลี่ยนไม่ได้แล้วก็ใส่ตัวเล็ก เสร็จแล้วเราก็จะใส่
เขาเรียกว่าสีชมพูไม่มีเดี๋ยวแปะ
สีคือสีชมพูมันไม่มีนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ
เดี๋ยวแปะให้ด้วย
เดี๋ยวแปะให้ค่ะไปแล้วก็จะใส่เป็น LED 66 คูณ 8นะใส่ไปตรงดูแล้วก็ใส่ อันนี้เข้ามา แล้วก็เอาวันนี้ใส่
เราไม่ได้ฟังมัน
เข้าไปข้างใต้แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขเป็นเลข1
เอา
เอาอันนี้ออกนะคะเพราะว่ามันเกะกะ ก็ต่อมา
นี่แหละ
โอเคแล้วเราก็จะไปดูผลลัพธ์กันนะคะ
สวัสดีค่ะ พอเราเขียนโน้ต
คนเขียนโค้ดทั้งหมด
เขียนโน้ตทั้งหมดเสร็จ
โค้ด
เขียนโค้ด
โน้ตเพลง
จะใส่โน้ตเพลง ไหน
อันนั้นอ่ะก็โทรศัพท์
แล้วก็ใส่ตรงข้างล่าง ข้างล่างอันนี้นะคะ ข้างล่างอันนี้ค่ะ แล้วก็ใส่โน้ตเพลงอีกอันหนึ่งค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตรง C7 เป็น B6 นะคะ
สวัสดีค่ะนี่ต่อไปนะคะจะมาสรุปให้ฟังนะคะแต่ว่า
แล้วก็
<laughs> ช่วยด้วยไม่มีคนช่วยถือนะคะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนช่วยถือให้หน่อย เราก็เปลี่ยนมุมกล้องนะคะทุกคน <laughs> ไม่กำลังขับเราอยู่โอเคเราก็จะมาสรุปทั้งหมดกันนะคะ ก็คือพอเราเนี่ยเขียนโค้ดมาปุ๊บเขียนมาถึงประมาณตรงนี้นะคะ นี่ใช่หรือเปล่าวะเออนี่มันก็จะมีโค้ดที่หายไปเดี๋ยวแปะให้ปื้มนี่นะคะแปะให้แล้วทุกคนเห็นไหมนี่แล้วทีนี้พอเราแปะโค้ดเสร็จเนี่ยเราก็จะพอเราเข้าไปตรงนี้เนี่ยเราก็ไปกดมันก็จะเป็นมันก็จะไม่ขึ้นอะไรเลยเพราะว่าไม่ได้เขียนโค้ดอะไรเลยแล้วเขาจะต้องขึ้น1 2 3 4 5อย่างนี้นะคะแล้วพอเราใส่โค้ดนี้ไปปุ๊บ ปึ้งนี่นะคะ damage รุนแรงกระแทกตูดเซ็นเซอร์คำนี้โอเคนะคะแล้วต้องใส่โค้ดอันหนึ่งเข้าไปเดี๋ยวแปะให้นะคะปึ้งนี่นะคะแปะแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมนี่นะคะแล้วเราก็จะกดไปตรงนี้นี่ ทีนี้เราก็จะกดเป็น1 2 3 4 5อันนี้ก็เป็น5 4 3 2 1อย่างนี้นะคะเราก็จะได้แล้วแล้วทีนี้ตัวโน้ตเนี่ยเรามาใส่เพราะว่าเพิ่มสีสันหรือเปล่าพอเราใส่ไปปุ๊บเราก็ลองมาแล้วก็เป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเพลงขึ้นมาเลยเป็นแบบอาจจะเป็นโน้ตที่เราใส่นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ